กรณีที่อินฟูชื่อดังนำรถเครื่องเสียงเข้าไปเปิดเสียงเฮลิคอปเตอร์เสียง f 16และเสียงผีที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วเพื่อกดดันกลุ่มฝันชาวกัมพูชาที่ไม่ยอมอัดที่จะไม่ยอมออกจากพื้นที่นางอังคนานีและไัยจิตสมาชิกพุทธภาออกมาเตือนว่าการที่รัฐบาลปล่อยให้บุคคลทั่วไปเข้าไปกดดันฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ได้อาจทําให้งานเข้ารัฐบาลเองนะครับ <c oughs> อันนี้เขาก็ เป็นนักสิทธิมนุษยชนนะครับอืมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องฟังนะครับจะต,ต้องฟังนะครับคนที่กล้าออกมาพูดอย่างนี้คือนะครับท่านสวอังคานีละภัยจิตก็เป็นด้านสายเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนก็ต้องฟังไว้นะฮะแต่การมพูดแบบนี้ทัวลงครับเพราะอะไรเพราะพวกชาตินิยมก็ต้องไปด่าน,นะต้องเข้าไปด่านแน่นอนเลยอะ่ะนะเช่นเนี่ยผมไปดูคอมเมนต์เนี่ย ทหารขาขาดป้าไม่เห็นออกมาพูดเห็นนะทหารขาขาดป้าไม่พูดอืคนนี้หรือเปล่าที่ผัวโดนอุ้มทําไมไม่ชวนป้าไปด้วยนะครับเออนะครับ,เง,บเงียบเงียบเถอะนะครับแผ่นดินไทยทําอะไรก็ได้สิ์กูนะครับคนไทยจะทวงคืนแผ่นดินลําคาญป้าหาแสงอีกแล้วนะครับเห็นนะคนที่ออกมาพูดอะไรพวกเนี้ยจะโดนด่าเพราะอะไรเพราะกระแสชาตินิยมในประเทศไทยมันเยอะแต่สิ่งที่คุณอังคณาพูดเนี่ย เป็นเรื่องจริงและเรื่องสําคัญนะซึ่งรัฐบาลก็ต้องเตรียมชี้แจงนะครับว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเมนก็ต้องไปร้องที่ประชาคมโลกอยู่นะเราก็ต้องตอบให้ได้ว่าการกระทาดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงหรือเปล่าเพราะเขาจะหลับจะนอนเราก็ไปเปิดเสียงเพลงนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องไปแก้ตัวกันนะนะครับอืมนะก็แล้วแต่อืมนะนะฮะอืมนะครับเนะี่ยตอนนี้ข่าวก็ออกทั่วแนละ้วสวอังคณา นักสิทธิมน,นุชนเตือนรัฐบาลงานเข้ากรณีอินฟูดังเปิดเสียงผีใส่ชาวบ้านกัมพูชาอาจผิดอนุสัญญาแคทที่ประเทศไทยเป็นภาคีอ้าวก็กนี่รัฐบาลไทยก็ต้องไปแก้ปัญหาเพราะว่าอินฟูไทยดันไปปล่อยคลิปเสียงผีกาไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นข้อทวงตินที่คนไทยต้องฟังนะครับต้องมีเหตุผลนะครับเพราะว่าถ้าเขาไปร้องเนี่ยว่าเราผิดอนุสัญญา CA t หรืออนุสัญญาแคทเนี่ย เราก็สวยครับเพราะเราเป็นภาคียอยู่ด้วยนะครับอืมนะครับเพราะฉนั้นเราก็อาจจะเดือดอาจจะเดือดร้อนก็ได้เราก็ต้องไปดูว่าจะทํายังไงจะแก้ตัวยังไงหรือจะชี้แจงยังไงนะครับนะอืมนะครับนะว่ากันไปนะครับอืมรัฐบาลควรระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นถูกรายงานไปยังองค์การสหประชาชาติเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาแล้วนะครับนะครับนะ แก้วเลมี่ประธานกนารมธิการสิทธิมนุษยชนกัมพูชานะครับได้มีหนังสือถึงข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนสหประชาชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะครับอืมโดยในจดหมายของกัมพูชาระบุว่าได้รับรายงานเชื่อถือได้จากเจ้าที่ว่าคนละเรือนได้รับผลกระทบนะครับเน่เ,เื่องจากหน่วยทหารแห่งราชนจาจักรไทยได้กระจายเสียงมีลักษณะคล้ายเสียงหวยหวนของทูดผีปีศาจผ่านลำโพงขนาดใหญ่ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน จากนั้นได้เปิดเสียงเครื่องยนต์อากาศยานต่อเนื่องตั้งแต่ตีสามถึงตีเกือบตีสี่โดยจงใจละเมิดส่งเสียงไปยังชาวบ้านกัมพูชาโดยผิดกฎหมายโดยมีเจตนาลบกวนและข่มขวัญประชาชนผู้บริสุทธิ์เห็นไหมชีบหายแล้วบอกแล้วนะครับนะก็ระวังนะครับมันมีสนธิสัญญาอยู่นะครับอาจนะครับเข้าข่ายการทรมานทางจ,จิตใจ นะครับตามมนุษยสัญญาแคทที่ประเทศไทยเป็นภาคีอยากว่าฟังว่ารัฐบาลจะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรเรื่องจากเป็นปัญหาระดับโลกไปแล้วครับเห็นไหครับเพราะฉะนั้นเราติดตามข้อมูลข่าวสารเราเราอย่าไปมองว่าอ่าอินฟูทําอะไรอ่ะดีครับอะไรเป็นแคทคืออะไรอย่ามีคนถามนะนะครับแคทคือนะครับอนุสัญญาที่เกี่ยวกับนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเอเรื่องการทรมานทางด้านจิตใจนะครับเป็นอ่านะครับ นะฮะเป็นอนุสัญญาที่เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะง่ายๆด้กันนะครับนะถ้าใครอยากรู้ว่าแคทคืออะไรก็เข้าไปในแชท GPT ก็ได้เป็นอนุสัญญาที่เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนการกระทําต่อกลุ่มเปราะบางก็คือพวกชาวบ้านไม่มีทางสู้การทรมานทางด้าน,ในใจ,ใจิตใจอะไรพวกเนี้ยหรือภาษาฝรั่งใช้คําว่า psychological torture torture ท,ที่แปลว่าทรมานนะไปสร้างความเดือดร้อน ให้เขานอนไม่หลับเกิดความวิตกกังวลเกิดความกลัวนะเป็นอันตรายต่อร่างกายอนามัยนะเด็กสตรีผู้สูงอายุผู้ป่วยคนพิการกระทําการในลักษณะปฏิปักษ์ยั่วยุนะครับเอ่อทำร้ายจิตใจเขาอาจยกระดับไปสู่ความตึงเครียดของสองประเทศเป็นการกระทําที่ไม่มีอาร,ระยะขัดแย้งต่อกฎบัตรสหประชาชาติเป็นไงบานเลยงานนี้นะรัฐบาลไทยก็ต้องไปทำไมอะ ไปชี้แจงเอาแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทําอะไรต่างๆมันจะมีผลตามมานะครับเพราะฉะนั้นเราไปหาข้อมูลนะครับใครที่ฟังรายการจานเดียไปหาข้อมูลนะครับว่าเนี่ยนะครับแคทคืออะไรเนี่ยครับเข้าใจนะฮะอืมเข้าได้เลยก็คือข้อตกลงระหว่างประเทศเราเป็นสมาชิกเราจะต้องไม่กระทําการในการละเมิดสิทธิมนชนเขาจะนอนนะครับนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยก็ต้องไปแจ้งว่านะ เราเป็นคนอยู่เบื้องหลังเปิดโอกาสให้อินฟูไปทำแบบนั้นหรือเปล่าแล้วทำแบบนั้นเรามีสิทธิ์ทำได้ไหมนะเราจะอ้างว่าทำในประเทศเราได้ไหมเราเราเปิดในประเทศเราแต่เสียงไปอยู่อ่าไปอยู่ต่างประเทศด้วยเนี่ยทำได้หรือเปล่านะครับยกตัวอย่างเนี่ยมีคนมาเช่าบ้านเรานะบุกลุกในที่ดินของเรามันไม่ยอมไปเลยกลางค่ำกลางคืนเราก็เปิดเสียงดังได้ไหมขับไล่ให้มันนอนไม่หลับเพื่อมันจะได้ย้ายออกทำได้หรือเปล่าเราเปรียบเทียบง,ง่าย เนี่ยคนนี้อยู่ดีมาบุกลุกในที่ดินเรานะขับไล่ก็ไม่ย้อมไปนะเราก็ไปจ้างอินฟูมาแล้วเอารถแห่มาแล้วเปิดเสียงดังเลยเสียงอ่าอ่าอ่าโหยหวนหมาหอนทีหยดแล้วก็เสียงแบบเฮลิคอปเตอร์เอฟสิบหกเปิดดังเลยมันนอนไม่หลับเราทําได้ไหมนะครับเราทําได้ไหมล่ะเราก็ไปคิดดูผมไม่มีความเห็นนะแต่ว่าผมกําลังนําเสนอสองด้านอินฟูก็บอกผมรักชาติครับมันบุกลุกมาในประเทศไทยเราครับ มันไม่ยอมไปครับไม่มีใครกล้าทําผมอาสาครับผมเอารถแห่ไปครับนะ,ะครับอืมนะครับทําได้ไหมล่ะเฮ้ยมึงไม่ยอมย้ายออกจากที่ดินกูเดี๋ยวกูปเปิดเสียงดังได้ไหมต่อไปก็ที่ดินไทยข้างๆบ้านเฮ้ยมันบุกรุกวะขับไล่ก็ไม่ไปค่าเช่าไม่จ่ายเดี๋ยวไปจ้างยินฟูมา,ารถแห่มาเปิดเสียงดัง <S S เสียงหมาหอนเสียงผีเสียงเออเสียงเออเครื่องบินรถได้ไหมมันจะได้นอนไม่หลับทันได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ไม,ไม่ทราบนะผมไม่มีความเห็นพ่าอ,อะไรเพราะแสดงความคิดเห็นไปเดี๋ยวทัวลงอันนี้ก็คือว่าตอนนี้มันก็ไปถึงต่างประชาชาตินะประเทศเราดังแนละ้วมันก็ไปร้องเรียนนะเราละเมิดสิทธิมนุษยชนไปเข้าทางขมินหรือเปล่ารัฐบาลเรานักการทูตทหารจะจะจะ,จะทำยังไงเอางี้ดีกว่านะครับเกิดอะไรเกิดเ,เ,เ,เป็นคนไทยทําอะไรก็ผิดขมิมนทาอะไรต่างประเทศทําไมมันตาบอดหรือไงนะผมก็ไม่ทรบาบเหมือนกันนะแต่ขมินพูดเนี่ยนานา,นาชาติเชื่อนะคุณดู พวกฝรั่งเนี่ยเอาเงินไปให้มันกู้ระเบิดสามปีสี่สบล้านเต็มเลยจีนก็ช่วยมันไทยก็ช่วยมันพ่อสงสารมันประเทศเล็กมันถูกลังแกขเมนเช่าหนองจาอ่าขเมนเช่าหนองจารเมื่อไหร่นะครับใครบอกนะครับขเมนเช่าหนองจานนะครับคุณเฉลิมเฉลิมผ่านผมไม่ได้บอกนะครับว่าขเมนเช่าหนองจารน,นะครับ ผมบอกตอนไหนแล้วครับพี่น้องเอฟซีผมบอกนะแล้วครับเขมนมาะะเช่า,า,าที่หลวงจานนะครับไม่มีครับผมเปรียบเทียบว่ามีคนมาเช่าที่เราแล้วมันไม่ไปนะครับนะผมเปรียบเทียบอ่มีคนมาบุกลุกที่เรามีพวกไอคนจรจัดมานะครับมาบุกลุกที่เราเนี่ยแล้วไม่ไปเราไปเปิดเสียงดังได้ไหมถามนะครับนะไอหลวงจานเนี่ยเขมรไม่ได้มาเช่าเขมรมาขออยู่อาศัยแล้วไม่ยอมไปนะเราไปเปิดเสียงดังได้ไหมล่ะเราไปคิดดูเองผมฝากไว้แค่นี้แหละทําได้ไหม นะครับเดี๋ยวมีคนบอกว่า,ขาเขมียนเช่าหลวงาจาตรงไหนเวลาเราฟังอะไรต่างๆนี้เราฟังให้ดีๆนะอาจารย์ครับแสดงว่าเราทําอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวับเอา,เอามีคนดังโทรมาหาผมมาเดี๋ยวโทรกลับนะโทรกลับนะลูกพี่คนดังโทรมาสํานักข่าวดังโทรมาไม่เป็นไรเขาคงจะมีข้อมูลให้ผมะมีคนบอกเราเราทําอะไรขเขมียนไม่ได้เลยใช่ไหมครับทาได้ครับแต่จะต้องไม่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ นะครับเราจะไปทํางานบ้าจี้นะครับอินฟูบางคนบอกสามสิบเอ็ดกรกฎาคเนี่ยถ้าถ้าทหารไม่ลือ้อผู้ว่าสามก้าไม่ลื้อนายกทําอะไรไม่ได้เดี๋ยวผมบุกไปลื้อเองเลยครับไล่ไปอ่มึงไปเถอะครับก็อยากจะบอกว่าให้มึงไปเถอะนะครับนะครับไปนะครับอินฟูอะไรต่างๆใครอยากจะไปไล่ไปลื้อตามสะดวกนะแต่ทหารรัฐบาลไทยก็ต้องรับผิดชอบไม่ได้เพราะว่าพร้อมไปฟ้ององค์การสหประชาชาติเราก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวแม่กับบอยคอร์ตขึ้นภาษีเราบ้าง นะครับแล้วก็ไม่ซื้อสินค้าบ้างไม่ลงทุนไม่อะไรไม่ให้คนมาเที่ยวบ้างเราก็สวยนะครับนะครับมีคนบอกทำน้อยไปครับอ่าไม่เป็นไรผมอ่านให้นะเพราะฉะนั้นใครอยากทําอะไรก็ทำจนไปแต่ว่าผมยกประเด็นให้ฟังว่าในโลกนี้กรณีชายแดนพี่พาทระหว่างไทยกับเขมรไม่ใช่มีเฉพาะไทยกับเขมรมันมีจีนมีสหรัฐยุโลปมีอะไรต่างมีมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง นายเดชาบอกให้รัฐบาลเราซื้อที่ดินคนไทยให้เขมรนสิครับจะได้จบๆไปขมรอยากได้อะไรก็ให้รัฐบาลเผาซื้อให้มันเอาเงินส่วนตัวด้วยนะครับนี่อ่านให้แล้วนะนะครับอ่านให้แล้วนะครับนะอ่านให้แล้วครับนี่เป็นความเห็นทุกท่านนะผมอ่านให้ท่านแล้วนะนะครับนะี่ก็ฝากนะครับนี่ก็คือมีประชาชนก็พูดมานะครับเข้าใจนะรายการแบบพี่เดมไม่มีหรอกส่วนใหญ่รรายการอื่นๆก็แบบนะ เออโอโหโมกกันไปผมมานําเสนอความนะครับนักวิชาการทนายความปกป้องคำเห็นนะครับมม่ไม่เป็นไรครับท่านอาจจะคิดว่าผมปกป้องคำเห็นนักวิชาการปกป้องคำเห็นก็ไม่เป็นไรครับนะครับเป็นสิทธิ์ของท่านครับนะครับแต่ก็ท่านก็ต้องระวังอสําหรับผมเนี่ยไม่ได้ฟ้องร้องใครหรอกแต่บางทีเดี๋ยวไปไปพูดถึงคนอื่นเขาจะฟ้องร้องเอาเหมือนคุณนพดลเขาก็ฟ้องร้องด็อกเตอร์คนอื่นที่ออกออกรายการไปว่าเขาทําให้เสียดินแดนผมไม่ฟ้องใครหรอกผมชอบความคิดวิเคราะห์ของทนายเดชามากมีเหตุและผล แหลงตรงๆเลยนะครับผิดหรือถูกที่การกระทําจะทําอะไรมองภาพลักประเทศหน่อยไม่ใช่อ่าไม่ใช่เล่นไม่รู้เรื่องนะครับนี่คืออยู่กับความจริงนะครับนะ